มะเขือเทศลงไปกินนะครับ การทำ โอ้ต้องเข้ามาในป่านิดนึงนะก่อน นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับวันนี้เฮียต๋องพามา ทำต้มซุปนะครับ เลี้ยงสหาย นะครับที่บ้าน กินกันแบบบ้านๆนะครับ สไตล์ง่ายๆสไตล์เฮียต๋อง นะครับเฮียต๋องนำเสนอในเมนูของ ต้มซุปช่อมาลีนะครับครับวันนี้ วัตถุดิบในการทำ โอ้ต้องเข้ามาในป่านิดนึงนะครับ เพื่อนๆดู นี่มาหาตะไคร้ข่าตะไคร้ครับ นี่เพื่อนบ้าน มิตรภาพที่ดี เพื่อนบ้าน บ้านง่าย นี่ข่านะครับหาข่าก่อน นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูเด็ดกันวันนี้ เรียบร้อยพอแล้วได้แล้ว ข่าได้แล้วต่อไปตะไคร้นี่ครับของเพื่อนบ้าน ของผมไม่มีของเฮียต๋องไม่มีอะไรเลย <laughs> ที่บ้าน อาศัยเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้าน ที่ดี นะครับเดี๋ยวไปทำซุปช่อมาลีวันนี้นะครับ3 ต้น 4 ต้นพอ ข่าตะไคร้ ของในครัวเรือนทั้งนั้นนะครับนี่ข้างบ้านนะครับข้างบ้านอาศัยข้างบ้านวันนี้ <laughs> นะครับเฮียต๋อง พาไปทำเมนูเด็ดวันนี้ในช่วง สายบ่ายช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับจะทำเมนู ช่อมาลีต้มซุปมาลีนะครับ ใบมะกรูดครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตามสูตรนี่ ของเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวต้องปลานี่เพื่อนบ้านจัดให้เรียบร้อยนี่วัตถุดิบวันนี้ ช่อมาลี ครับ เดี๋ยวจะมาต้มช่อมาลีกันนะครับ วัตถุดิบนะครับ1 กะละมัง ช่อมาลี ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ใบมะกรูด
นี่นะครับเรากำลังตั้งเตา
พริก นี่ตะไคร้
ตะไคร้ครับ
ใส่ลงไป
ใส่โลด
นี่
บูมไม่ต้องพูดเลยบูม
ใส่ลงไป
อุ้ย
อันนี้ ใบมะกรูด เดี๋ยวค่อยเพิ่งใส่
อ้าว
นี่ส้นตีนวัว
โอ้โห
นี่ใส่ส้นตีนวัวไปก่อนเลย ตามด้วยใบมะกรูด
ครับ
ขยำหน่อย
โคตรโหด
นี่แล้วก็ใส่ลงไป เป็นไงนี่
ซูมออกไม่ได้วะ
ใบเหลือก็ใส่ไปให้หมด อย่าให้เหลือ นี่
แล้วเองก็ขึ้นไปให้เขาดูบ้างเดีย
ใบมะกรูดอีกนิดนึง
เองเคยดู YouTube ไหมเนี่ยบูม
เฮ้ย
เขามันต้องให้เห็นอันนั้นด้วยเห็นตัวหม้อบูม
โอเค
ไม่ต้องขยับมาก
เรียบร้อย
ชี้ก็ชี้ทีเดียวเลย
แล้วก็
ให้ดู
ปิดฝา
ใจแทนเลยว่ะ
ครับเรามาดูกันนะครับนี่ต้มไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอเคครับ
ดูครับนี่ระหว่างนี้เฮียต๋องนั่งรอนะครับตอนนี้รอไปเกือบ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่รอให้มัน เดือดเต็มที่ นะครับให้จนเนื้อมันเปื่อย นุ่มนะครับ
กดอันเนี้ย แชทอันนี้คือแชท
ครับนี่กำลังเตรียม เครื่องเคียงอุปกรณ์นะครับเพื่อจะทำ ซุป เป็นน้ำซุปต่างหากนะครับ นี่
จะเปลี่ยนมุมแล้วนะครับ
โอเคครับนี่หอมเสร็จเรียบร้อย ต่อไปทำน้ำซุปนะครับ ไป
นี่
กระเทียมลงไป มะเขือเทศลงไป ใส่ รากผักชีต้นห้อมไปเลย
โอ ย เล็ดงู เอ้าเกิดจะท้อ
ผักชีต้นหอม พริก มะนาว หอมเจียวนะครับ นี่พร้อมแล้ว ส่วนผสมกับซุปส้นตีนวัววันนี้ มาใส่เครื่องปรุง เอาพริกนั่นใหม่เลยนี้ตัดปุ๊บ ต้นหอม ผักชี พริก ตำ พริกตำเบาๆ บีบมะนาวลงไป
มะนาว
ตามใจชอบนะครับมะนาวดูความเปรี้ยวนี่ ผมจะใส่สัก 3 ซีกเฮียต๋องใส่3 ซีก ต่อไปก็ หอมเจียวนะครับนี่หอมเจียวยังไงใส่หอมเจียวโรยไป ขาดไม่ได้เลยนะครับหอมเจียว หอมเจียว เรียบร้อย ดูเลยครับนี่เป็นไง โอ้ร้อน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  โอ้ นี่เอ็นนะครับ นะครับ สุกแล้วทดลองชิมเฮียต๋องจะทดลองชิมครับ โอ้โหนี่เอ็นเลยนะครับเอ็น นี่เอ็นนะครับ โอ้โหดูเลยหลุดจากกระดูกเลยครับ โอ้โหร่วงเลยครับ นี่ สดน้ำก่อน กำลังร้อนๆขึ้นควันเลย สุดยอด นี่มาดู เอ็นนะครับนี่เอ็น นี่นะครับเอ็น อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอด ผ่านครับเมนูนี้ เยี่ยม
เนื้อไม่กินหรอกินกระดูกเหรอ
เป็นไงบ้างครับนายหัว รสชาติ ตอบหน่อยครับนายหัวตอบหน่อย
หนังกำนา กินปักเดียวมันสดปักเดียวนะ ไม่กรอบเลยครับ
อ้าวตอบหน่อยว่ารสชาติเป็นไงบ้างครับ ยกนิ้วก่อนยกนิ้วก่อนโอเค
ไม่แน่ที่
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
ยกนิ้วยกนิ้ว
นุ่มในปาก โอ้อย่างนี้เลย
โอ้ ผ่านผ่าน